มิตติ้งสูงเม่นเด่นชัยเพื่อนช่วยเพื่อน
ใจ ไฟสูงสูง
อี พีสี่
เธอลวงอกฉัน
ตึงเตี้ย
เธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ
เมื่อเติมน้ำมันที่โม่งสันทนาการแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หยุดดีพูดมา ไม่เจ้าของ
ติ๊กเจดก็ออกเดินทางกันต่อ กับตัวตึงสองท่าน
จะพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ
ห้อยปลากั้ง
ก่อนจะรักทำไมไม่บอกแล้วเท้าความ ให้มาลงเดินตาม ลวงตัวเธอลำใจ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จะมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกัน แต่ฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
แล้วก็มาเจอกับม่อนมือตึง ซึ่งตอนนี้
จะขอร้องเธออีกครั้ง
หน้าก็ตึง มือก็ตึง
โปรด
เตี้ยก็เตี้ย
รักฉันรักฉันเธอนะ
ท่า
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี ก็เลือกฉันเลือกฉันได้ ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี โปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมี แค่เธอ
เอาล่อไปตั้งไหน
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมอง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมปวดใจ สุดเหงา
จากจุดรถหรูในตำนานติ๊กเจดก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อน
ลมโชยมาหนาวสั่น
เพราะว่าต้องรีบไปทำธุระต่างจังหวัด
คิดถึงคืน ยามแสงชื่นไม่หา
หน่วยเซอร์วิส
ย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มอง ดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ่งแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา
อุ๊ย ตัวแอโร่มาปะโมงเดิม
เป็นดาว
วะ
ท่า
ตั้งเก้า
หัวใจ
ได เรือซ้ายไปตั้งใด
แต่ถ้าปีถ้าปีใครกลับเลยปีเอาห้อยปลาดุกนี่
ลากไปตั้งใดห้อยปลาดุก
นี่นี่นี่ไปมือเนี่ย ไปมือเนี่ยปีเว้นลงคุณเลย
เดี๋ยวไปตั้งลงห้อยเลยจะก่อนครับ อากันเดียวหมูนั่นเฝ้ารถอาจารย์เก๋ครับ บังแจ็คตายไปล่ะ
เอ๊ะฉันกลับยาวขับไปให้กูแจ็คกันก่อน ย้อนขึ้นแล้วห้อยปลาดุก กันนะ
เอ๋
วนหมอนมือตึง